นี่ก็เป็นงานเปิดตัวของโรงพยาบาล MEKO International นะคะ ให้พูด
ครับผม
ให้ให้
มี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับ
<laughs>
MEKO International Hospital สวยงามมากนะฮะเดินเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วมันคือเหมือนบ้านหรูๆสักหลังหนึ่งที่แบบ
สวยงามใช่ค่ะ ค่ะเหมือนโรงแรม
โรงแรมสวยใช่ครับ
อืม
แล้วก็ก็ด้วยชื่อของ MEKO ที่ สี่สิบ กว่าปีแล้วแหละก็คือโด่งดังแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ก็เชื่อว่าบริการจะต้องสุดยอดเหมือนเดิม
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอครับสำหรับโรงพยาบาลในการเปิดตัววันนี้มันมีความยิ่งใหญ่อย่างไรมีความพิเศษอย่างไรบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วในความพิเศษตรงนี้อะนะคะต้องบอกว่าเลยว่ามันส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นมาจากการที่เราเป็น MEKO คลินิกที่ยาวนานมา สี่สิบ กว่าปีแล้วที่เราสามารถยกระดับจากการเป็นคลินิกมาเป็นโรงพยาบาลในวันนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทุกๆคนนะคะแล้วก็ทั้งจากทีมงานด้วยค่ะก็เป็นก้าวใหม่ที่สำคัญหนึ่งก้าวของเราแล้วก็ขอบคุณในการสนับสนุนจากทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
อย่างที่เมโกะค่อนข้างที่จะโด่งดังในเรื่องของด้านไหน
ก็เอ่อในด้านการศัลยกรรมจมูกนะคะก็จะเป็นศัลยกรรมหลักที่เอ่อประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งของที่เราเลยอะค่ะเพราะว่าเอ่อไม่ว่าการทำจมูกเนี่ยจะเป็นเทคนิคไหนก็คือเรามีให้หมดทุกเทคนิคแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะคือคุณหมอทุกท่านจะเข้าใจว่าเอ่อปัญหาที่ลูกค้าต้องการสิ่งที่เขาเขากังวลคืออะไรแล้วก็วางแผนที่จะแก้ปัญหานั้นให้ได้ค่ะ
อย่างอย่างความด้วยความเป็นโรงพยาบาลแล้ว ทุกอย่างก็คือปลอดภัย
เออค่ะจริงๆเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเราเน้นย้ำมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นคลินิกนะคะพอเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เป็นการยกระดับมาตรฐานไปอีกขั้นหนึ่งที่เอ่อเราก็กำลังจะรับการรองรับมาตรฐานของระดับสากลด้วยค่ะแล้วก็ในความที่เป็นโรงพยาบาลก็จะเหมือนเป็น one stop service คนไข้สามารถที่จะเดินทางมาตรวจสุขภาพผ่าตัดจากนั้นก็คือนอนพักค้างคืนได้เลยค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้คุณหมอช่วยฝากสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ที่จะทำศัลยกรรม
ค่ะ เอ่อก็สำหรับใครที่คิดอยากทำศัลยกรรมนะคะก่อนอื่นเลยอยากให้ลองศึกษาดูแล้วถามตัวเองดีๆว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั้นคืออะไรนะคะแล้วก็เอ่อก็ขอให้ทุกคนได้ศัลยกรรมได้ทำศัลยกรรมที่สวยงามปลอดภัยแล้วก็ตรงใจค่ะ